ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนกันเลยนะครับ นี่เราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญของผมสองคนนะครับ นี่เขาชื่อโอเขาเป็นบ้านะครับ คุณออฟกับคุณคิมนะครับ โอ้โหเป็นบ้าทั้งสองเลย เริ่มแรกเราก็จะมาตัดไม้นะครับ ไปแล้วครับ ตัดไม้มาตัดไม้นะครับ
ปิดไปหมดเลยนะ
ตัดไม้นะครับ สองคนนี้ดูเหมือนเขาจะไม่พูดไม่จาเลยนะครับ โอ้ยทำไมไปตัดไม้ไกลจังเลยครับ ไม่เอาไม้โอ๊กสร้างบ้านหรอครับ คุณ
ครับ
เอาไม้โอ๊กสร้างบ้านไหมครับ
เอาคุณอยู่ไหนแล้วครับอ๋อเห็นแล้วครับ
ดูเหมือน
คุณถามนะครับสร้างบ้านตรงไหนล่ะครับ
ที่รับลาบนี่แหละครับ ใกล้ๆที่เกิดครับ
ครับ
<coughs>
ไอเป็นดี
I love you มาแล้วครับ ถ้ามีคำหยาบคายนิดๆหน่อยๆก็ขอประทานอภัยนะครับ ประทาน โทษนะครับ มันก็ต้องมีการหิวกันบ้างนะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ พูดไทยก็ได้นะครับคุณครับ คุณชิมครับ ไม่เป็นไรครับ พูดได้ครับพูดเลย
คุณขอได้ยินเสียงหนะครับ
ใช่ครับ เขาไม่รู้จักเสียงคุณครับ ตัวคุณเท่ดีเสียงคุณจะเท่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
เอาตัดไม้ครับ ตัดไม้ไหมผมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสร้างบ้าน นี่ครับคุณคิม ถ้าตัดไม้ได้แล้วนี่ครับหินอยู่ตรงนี้นะครับ หันมาดูครับ พูด คุณพูดหน่อยครับ มีแต่ไอกับไอครับ พูดหน่อยครับ ไอ้เชี่ยนี่ไม่พูดเลยครับ ไอครับ นี่เราจะสร้างมันอยู่ตรงนี้เว้ย เฟี้ยวดียา ชี้จ้า มาครับ กองครับอยู่ตรงนี้นะครับ กองครับ เอาไม้ไหมผมนะครับผมสร้างบ้าน พูดไทยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ พูดเลยครับ ไม่มีใครห้ามคุณครับ คุณออฟครับ ไปขุดหินหน่อยครับ เข้าใจไหมครับ ได้ยินไหมครับ เราก็จะ ขออย่าวิ่งให้มากนะครับ ตก อะไรกันมา อ้ออาจจะมีเสียงเข้ามานะครับ เขาก็
โอ้โหคุณมาดูตรงนี้หน่อยนะครับ
อีกฝั่งหนึ่งเขาก็เล่นไหมครับเหมือนพวกผมนะครับ เขาเถียงกันครับ
โอ้คุณครับคุณมาดูตรงนี้นะครับ
ครับอะไรครับ
ก็ดีนะครับโอ้โห
เอาอู้
เต็มไปด้วยลาวาเลยครับ
ผมว่าแล้วครับ
เราจะทำยังไงกันดีครับ
พูดไทยเลยพูดอะไรครับไม่ว่า คุณคิมครับ
บอกนะครับ
อู้ลาวาดี ดีนะครับแต่ว่าอย่าตก
ตกนี้ตายนะครับรู้เรื่องเลย
เดี๋ยวมันรู้เรื่องเลยนะครับ
ลองเลยครับ
โอ้โหลองเลยลองแล้วรู้ ลองแล้วรู้นะครับไม่ลองดีกว่า เอาไม้ไหมผมนะครับตัดได้เท่าไหร่นะครับ
ตัดได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับ
เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านเอง thank you ครับ คุณพูดหน่อยครับคุณคิมครับมีไอครับไอครับ 19 วันนะครับจากคุณ อะไรไม่รู้ ไม่ บ้านเราก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็อดทนเอานะครับ
มาดูนะครับ ผมจะโชว์ให้ดูนะครับ ตรงนี้รู้เหลืองเลย
ลาวาเหรอครับ มีของไหมครับ
ไม่ครับ
อ๋อ ดีนะครับคุณไปโดดเล่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณนี่
ผมอยากรู้ครับว่ามันเป็นยังไง
อะไรหรอครับ
แบ่งพัก
ทำเลยครับ
โอ้โห
คุณพูดดังๆเลยนะครับ
ผมไม่ได้ยิน
คุณผู้ชมไม่ได้ยินนะครับ เขาก็ขี้อายนะครับไม่กล้าพูด
ใช่ครับ
พวกผมนี่ไม่อายครับอุ้ย
พูดอย่างเดียวครับ ผมนี่เป็นคนกล้าแสดงออกนะครับ
ไปขูดหิมะหน่อยนะครับ ใครว่านะครับไม่ใช่นะครับใครว่างนะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมไปขุดให้ครับ
เชิญนะครับไม่มีใครว่าง
ครับผมก็ไม่ว่าไม่มีคนบ้างครับ
เราก็จะทำฟาร์มกันนะครับ
ฟาร์มเลยเหรอครับ
ฟาร์มข้าวก่อนนะครับ
เหรอครับ
หาเหล็กต้องให้คนไปหาเหล็กก่อนนะครับ บ้านเราก็จะเท่มากเลย
เหรอครับ
ครับ ผมสร้างเอง ไม้ก็หมดแล้วนะครับ หมดตูดหมด อะไรเลยนะครับ
ก็ไปขุดอยู่ครับ
โอ้โหตก
ตายไหมครับ
ไม่ตายครับคางเหลืองเฉยๆครับ
กี่บล็อก กี่บล็อกเหรอครับ
3 บล็อกครับ
โอ้ไม่ตายหรอครับ
ไม่ตายครับ
ไม่เสีย
เลี้ยงไม่โตด้วยครับ ไม่ตายจะเลี้ยงไม่โตโยโย เราจะสร้างบ้านก่อนที่จะค่ำนะครับ เอา อะไรกันเนี่ย
บ้านก่อนไม่รู้เดี๋ยวเลย
จะรู้เลยนะครับ ขนาดนี้ ใครมีทาน
ไม่มีสักคน
โอ้แกะนะครับใครก็ได้ไปหาเหล็กครับ สักคนหนึ่งนะครับ ไม้เราต้องสร้างบ้านให้มันเสร็จ ไม้ต้องสร้างบ้าน บ้านต้องสร้างไม้ไม้ต้องสร้างบ้านนะครับเอา ไม้ก็หมดพอดีเลยผมได้ออกไปตัดไม้แล้วครับ นี่
โอ้ ทำไมคุณไม่ตัดมาเยอะๆหรอครับ
เหมือน ไม่รู้ครับผมตัดต้นเดียวเองครับ
โอ้ มันจะพอแค่นี้
คุณคิมครับคุณทำอะไรครับ พูดหน่อยครับ คุณทำอะไรหรอครับ
คุณครับหินอยู่ในนี้นะครับ
คุณคิม
คุณจะมาตีผมทำไม โอ้
คุณคิมครับคุณทำอะไรหรอครับ
โอ้ใกล้มือนะครับเร็วๆนะครับ
เอาเขาไม่พูดนะครับ ถ้าเขาจะ เอาปากไว้เคี้ยวข้าวอย่างเดียวนะครับ
เฮ้ยคุณจะลง ทำเนี่ย โอ้เขามาทำฟาร์มข้าวครับ
อ๋อ
ฟาร์มข้าวแบบเล็กๆ
ก็ไม่พูดกับผมเลยนะครับ ไอ้นี่นะครับ แล้วก็โอ้ตัวที
อ้าวไม่มีถ่านแล้วครับ
นะครับไม่มีครับก็ต้องลาวานะครับ
หินอยู่ในนั้นนั่นนะครับ ครับอันนั้นหน่อย ครับเตาเผาหน่อยครับ
ครับทอด เดี๋ยวผมจะครับทอดให้นะครับ
เดี๋ยวผมเผาให้ อ้าวไม่มีไม้สดครับ
ผมมีครับ
มีครับ
โอ้
คุณพูดอะไรใช่ไหมครับโอ้โหสาธุอนุ
โอ้ทำไมมืดจัง
เย้ไม่บพอ ไม่
คุณจะรอดแล้ว
ครับข้างนอกมีซอมบี้ไหมครับ
มีแต่ Enderman ครับ กับซอมบี้ครับ
ก็ถือว่ามีซอมบี้อยู่นะครับ
มันจะ เดินมานะครับ
อ้าวใครเอาถ่านผมไปเนี่ย
โอ้ก็ถือว่ามาทำ ซอมบี้ครับ
นี่ครับ มันกำลังเดินมา
เดี๋ยวผมจะครับทอดเองครับ
ตักให้แล้วครับ
เอาเหรอ เขี่ยกูครับแล้ว
ตักข้างนอกด้วยนะครับ ซอมบี้มาทำไม มาทำไม มาทำไม เอือตายเลย
ไปพอดีนะครับ จะได้ไม่เป็นภาระคนอื่นนะครับ
สกิลชุดช่อง
พูดไทยก็ได้นะครับ
ใช่แล้วครับคุณจะพูดอีสานทำไมล่ะครับ
เขาติดปากนะครับเดี๋ยวผมช่วยครับ thank you เกี่ยวชุดทองอย่าไปยุ่งกับมันครับ
โอ้โห creeper อยู่ตรงนั้นครับ
ผมหิวจะตายแล้วนะครับ อันนี้ คุณคิมครับมีไม้สติ๊กไหมครับ
ไม่ครับ
นี่ครับ
ขอหน่อยครับไม่ได้เห็นไหมครับ2 อัน thank you ครับเอาเนื้อไปเผานะครับ อุ้ยผมจะไปขุดถ่านกันนะ ไม่ขุดถ่านกันนะ เราจะถ่ายสัก10 นาทีขึ้นนะครับแล้วเราก็ ตัดคลิปหนึ่งไปก่อน
แล้วครับ
ครับครับ
อ้าวพี่เอ็กหายไปไหนแล้วครับ
ผมนี่แหละครับ ผมมาขุดถ่านครับ
อร่อยไหมพี่เก๊ก
เอ้าคุณครับถ่านตกลาวาครับ
โอ้ ไม่ตกครับ
รอครับ
ใช่ครับ
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
นี่ครับมาดูเองครับ
ผมไม่ได้พูดเลย
ผมจะรู้เลย
เฮ้ยซอมบี้ครับซอมบี้ครับ
อ่ะไม่นะขี้
ซอมบี้ตก
ไอ้เหี้ยโอ้โหก็มีคำหยาบให้นี่หน่อยนะครับ ก็ไม่ควรเก็บไปพูดมันนะครับดราม่าน้ำตาแตก จ้า จ้าเหลือ3ใจนะครับตบผมทีนึงของตกลาวานะครับ
คุณก็ขึ้นไปดิครับ
อย่าตบ
ขึ้นทางนี้ครับ
นี่ครับขึ้นทางนี้ครับนี่ปลอดภัยกว่าครับคุณครับ นี่ครับ
เอาละครับ
ครับ
โอ้โหผมนี่โง่เอง
ใช่ครับ สารภาพมาสโดดี เชีย มาแล้วครับเราจะเผาเนื้อกันเราได้ทำมาสองคน วันแรกน่าจะผ่านไปได้ดีนะครับ
ผมว่าไม่ดีแน่นอน
อาหารนะครับ
คุณให้ละครับ
เรื่องอาหารก็อยู่ในเตาอบของเรานะครับ
โอ้คุณก็เก็บ ไว้ในกล่องนั่นนะครับ ถ้าใครต้องการก็ไปเอาเลยครับ
ผมก็กินไปแล้วครับ1 อัน เกือบเต็มแล้วครับผมจะเผาเนื้อหมูนะครับ
เอาคุณเผานมหมูหรือเนื้อหมูเหรอครับ
เนื้อหมูครับ
ผมได้ยินว่านมหมูครับ
โอ้ยเผาเนื้อหมูเนื้อหมูก็
ผมเพิ่งรู้นะครับว่ามาค้าเป็นนมหมูด้วย
โอ้ก็น่าจะมีเสียง นิดหน่อยนะครับ ผมก็มาเล่นใจกลางเลยนะครับ
เป็นคนด่ากันนะครับ
เพิ่งก็พูดกันนิดหน่อยนะครับ นี่ครับเนื้ออยู่ในนั้นครับ3 ชิ้นนะครับ อะไรหรอครับ
อะไร
Enderman ครับ
Enderman ครับเกือบมองหน้า Enderman เข้าไปแล้วครับ
เชียนมองนะครับผมไม่เกี่ยว ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวผมไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวแม่นะครับ
นะครับ
ใช่ครับโอโล โอโลไม่บอกไม่รู้
ใช่นะครับผมไม่บอกผมไม่รู้
อ๋อรู้เรื่องเลยผมนี่รู้เรื่องเลย ซอมบี้ตกละวาน้ำตาไหล ขี้มูกโกง วายอย่า อะ ไอ้นี่ ตกแล้ว <laughs> เกือบตกแล้วโอ้เช็ด เหลือครึ่งใจนะครับอย่ามายุ่งกับผม โอ้ คาดด้วยหมัดนะครับโอ้หมัดไม่ใช่คาด บูธานั่งคุณเทพมั้งเลยครับ
แล้วครับ โอ้ผม